ทำพิธีเปิดทางขอโชคลาภต้นกล้วยประหลาดเผยถูกหวย2 งวดติดขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับทำพิธีเปิดทางขอโชคลาภต้นกล้วยประหลาดเผยถูกหวย2 งวดติดชาวโคราชทำพิธีกรรมเปิดทางแห่ขอโชคลาภต้นกล้วยประหลาดออกผลกลางลำต้นเจ้าของบ้านเผยให้โชครวย2 งวดติดก่อนเจอพิษโควิดระบาดผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านพบกล้วยน้ำว้าประหลาดที่บริเวณสวนหลังบ้านเลขที่2 หมู่ 6 บ้านดอนกุตโพตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งกล้วยดังกล่าวมีลักษณะออกผลกลางลำต้นมีหวีกล้วยโผล่ออกมา2 หวีและผลกล้วยลักษณะลีบแบนคล้ายพัดก้านหวีบิดเกลียวเป็นเลข9คล้ายพญานาคจากการสอบถามคุณยายเชิดยิ่งนอกเจ้าของบ้านกล่าวว่าต้นกล้วยน้ำว้าต้นนี้ปลูกไว้ในสวนหลังบ้านมานานแล้วแต่เมื่อช่วงหลายเดือนก่อนพบว่ามีหัวปลีโผล่ชี้ขึ้นฟ้ามาจากด้านกลางลำต้นผิดวิสัยหัวปลีทั่วไปที่จะออกผลย้อยลงมาตามปกติจากนั้นไม่นานหัวปลีก็ค่อยๆโตขึ้นเป็นกล้วยแต่มีลักษณะผลลีบแบนคล้ายพัดจึงคิดว่ามีลุกขเทวดามาทำให้โชคลาภจึงได้ขอเลขเด็ดและปรากฏว่ามีคนถูกรางวัล2 งวดติดต่อกันจึงได้ทำพิธีกรรมเปิดทางเพื่อขอเลขเด็ดในครั้งนี้คุณยายเชิดกล่าวขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ